เอาแล้วครับผมสกับวันนี้ฮะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel จ้าวันนี้เราอยู่ในเกม Zone โฟร์ กันอีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้ผมก็จะมาอัปเดต patch ที่อัพเข้ามาใหม่ในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลานี่ก็คือวันนี้นะ เออ patch ที่จะมาถึงไม่ใช่ patch ที่ patch ที่มาถึงวันนี้เนี่ยมันก็จะมีการอัปเดตชุดแล้วก็แก้บั๊กต่างๆนะฮะเข้ามารายละเอียดก็จะมีดังนี้ฮะนี่รายละเอียดในการแก้บั๊กใน patch นี้ก็จะมีอ่าปรับแก้บั๊กอาการโข่งของ Top Spender ที่ไม่สามารถคลิกขวาดูรายละเอียดโปรไฟล์ได้ แล้วก็เพิ่มชุดเข้าเข้ามาจัดจำหน่ายใน ดี อี Shop ก็คือมีชุดเพิ่มเข้ามานะครับนี่ชุดก็จะมีตามนี้ฮะนี่ดูฮะอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมอ่ะนี่คือชุดใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะครับก็คือชุดของ Marine ที่จริง Marine มันมีอยู่แล้วนะแต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นอ่าโอย Marine ก็คืออ่าทหารแก่ <laughs> เหมือนอันแรกจะเป็นทหารหนุ่มอันนี้ก็จะเป็นทหารแก่เนี่ยเซตก็จะมีประมาณนี้ที่ถูกอัพเข้ามาใหม่นี่ฮะนี่แต่ละตัวก็จะก็จะมีของอ่าของมีของทุกตัวแหละก็จะมีเซตประมาณนี้ครับผมหกชิ้นนะมีหกชิ้นที่ถูกอัพเข้ามาใน ดี อี Shop นี่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกคราวนี้ต่อไปก็จะเป็นอ่าเพิ่มไอเทมที่ได้รับจากการตกปลานะฮะอ่าปกติแล้วเนี่ยเราตกปลาเราจะได้อะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูในอ่าในเบ็ดกันนี่ฮะนี่คือไอเทมที่ถูกเพิ่มเข้ามาในการอ่าตกปลาเราก็จะได้ของพวกนี้เพิ่มปกติแล้วเนี่ยเราจะได้แค่อ่ายางแล้วก็หอยปลาอะไรพวกเนี้ยฉลามลูกแก้วบวกสุ่มบวกเจ็ดบวกแปดบวกเก้าอะไรพวกเนี้ยครับเราก็จะได้อยู่แค่นี้นะปกติแล้วแต่ว่าใน patch นี้เนี่ยก็จะมีสุ่มที่ให้เราตกปลาแล้วได้เป็นอ่าไอเทมสวมใส่ได้ด้วยนะเออเป็น patch ที่ค่อนข้างที่จะดีนะผมว่าเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยเราตกปลาเราไม่ค่อยได้ไม่ไม่ใช่ไม่ค่อยได้ไม่ได้ของสวมใส่เลยการที่เราจะตกปลาแล้วได้กำไรจากการตกปลาเนี่ยคือเราต้องตกได้อะพวกไข่มุกได้ฉลามเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้ลูกแก้วมาเปิดแล้วกลายเป็นบวกแปดเอ้ยแล้วกลายเป็นบวกบวกสีขาวเนี่ยมันถึงจะได้กำไรนึกออกไหมแต่ว่าใน patch นี้เนี่ยถ้าเราขุดแล้วเราเกิดได้ของที่มันเป็นสวมใส่ระดับ legend มันมีเริ่มตั้งแต่ระดับ rare แล้วก็เป็น legend แล้วนะซึ่งถือว่าเป็นระดับที่ค่อนข้างที่จะสูงมากนะนี่เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของกันอ่ะนี่รายละเอียดของเพิ่มไอเทมที่ได้รับจากการตกปลาก็จะมี rare white custom box A นะฮะหาได้จากเบ็ดตกปลาเท่านั้นในกล่องกล่องนี้เนี่ยกล่องแรกเนี่ยก็จะมีอ่าผมหน้าหลังระดับ rare นะฮะแล้วก็ rare white custom box B กล่องนี้ก็จะมีเสื้อกางเกงหมวกระดับ rare กล่อง White Custom Box C ก็จะมีถุงมือรองเท้าแหวนระดับ rare แล้วก็จะเป็น White Custom Box A แล้วก็ข้างหน้ามันจะเขียนว่าวงเล็บว่า Legend ก็จะได้อ่าผมหน้าหลัง Legend แล้วก็อ่า Legend White Custom Box B ก็จะได้เสื้อกางเกงหมวก Legend แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็น White Custom Box C นะฮะ ก็จะได้ถุงมือรองเท้าแหวน มันก็จะแยกแยกกันอย่างชัดเจนนะ ว่ากล่อง rare กับกล่อง Legend ก็จะแยกกันเลย ถ้าเราตกได้กล่อง rare เราเปิดแล้วก็จะได้ของที่เป็นระดับ rare ตกได้กล่องที่มีเขียนว่า Legend อยู่ข้างหน้าก็จะได้ของที่เป็นระดับ Legend เลย อืม นี่ของที่ได้ก็จะมีประมาณนี้ครับ ก็จะมีเนี่ย Farmer Hat ระดับ rare บวก เอช พี หนึ่งพัน Hit Def เก้าสิบ Glyph Def เก้าสิบ Special Def เก้าสิบ นี่บวก โอ้ย ถือว่าเป็นของค่อนข้างที่จะ status โหดมากนะ ใน patch นี้ของที่ได้จากการตกปลา อันนี้แค่ระดับ rare นะ มันยังมีระดับ Legend อีก นี่ระดับ rare ถ้าใส่ครบ สาม ชิ้นก็จะได้บวก เอช พี มา หนึ่งพัน ใส่ครบ หก ชิ้นบวก Hit Attack กับ Grip Attack เก้าสิบห้า ใส่ครบ เก้า ชิ้นได้ Special Attack หนึ่งร้อย อันนี้แค่เซตระดับ rare นะ ผมก็ว่าก็โหดแล้วนะ ถ้าใส่เต็มๆเซตเนี่ย ค่อนข้างที่จะโหด โหดใช้ได้ เพราะว่า status มันแบบอลังการมาก แล้วมาดูเซตระดับ Legend โอ้โห Legend นี่แม่งยิ่งโหดดูดิ ระดับ rare เนี่ยบวก เอช พี มา หนึ่งพัน แต่ว่าระดับ Legend บวก หนึ่งพันห้าร้อย Hit Def หนึ่งร้อยยี่สิบ ระดับ rare เนี่ยแค่ เก้าสิบ บวกเพิ่มขึ้นมาอีก สามสิบ สามสิบ หน่วยอ่ะ เออ โอ้โห อ่ะ แล้วถ้าใส่ครบเซตล่ะ ใส่ครบเซต สาม ชิ้นบวก เอช พี หนึ่งพันห้าร้อย หก ชิ้นบวก อ่า Hit Attack กับ Grip Attack หนึ่งร้อยยี่สิบ เก้า ชิ้น Special Attack หนึ่งร้อยสามสิบ อืม เซต เซต Farmer เหรอ ชื่อมันน่าจะเป็นเซต Farmer นะ เพราะว่าทุกอย่างมันขึ้นต้นด้วยคำว่า Farmer หมดเลย Farmer Hat Farmer Face Farmer Upper Farmer Lower เนี่ย Farmer Hand Farmer Foot Farmer อืม เซต Farmer ประมาณนี้สำหรับ patch นี้ก็มีอัปเดตเข้ามาประมาณนี้ครับ ก็ใครอยากรู้รายละเอียดเยอะกว่านี้ มันมันก็เยอะแล้วนะ รายละเอียดมันก็หมดแล้วนะ ทั้งหมดนะผมเท่าที่ผมพูดมารายละเอียดมันก็แทบจะทั้งหมดแล้วนะ หรือใครอยากรู้อ่าอยากอยากอ่านเองก็เข้ามาอ่านได้ในเว็บ Zone โฟร์นะฮะ อ่ะโอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับ patch ในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่อัพเข้ามาก็มีอ่าของเพิ่มเข้ามาในเบ็ดตกปลาแล้วก็มีไอเทม ดี อี นะเป็นเครื่องแต่งกายเพิ่มเข้ามาประมาณนี้ครับ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้แล้วกันถ้าชอบนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามรับชมวิดีโอใหม่ของช่องเราสำหรับผมต้องลาไปก่อนนะจ๊ะแล้วไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย